สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเช้านี้ มีรถป้ายแดงมาจอดอยู่หน้าบ้านลุงนะคะ ทุกคน
สมุทรสงครามอยู่แถว
นี่ก็มียายรองนะคะ ที่รอต้อนรับ FC นะคะ
FC มาจากแม่กลอง
โอ้โห มาไกลมากเลย นี่ค่ะ FC ก็มาแวะเวียนมาหานะคะทุกคน
ยายไปเที่ยวอัมพวา
เพราะว่ายายมีเจ้านายอยู่แม่กลอง
อืม
เขาเป็น
ยายรองก็ต้อนรับ FC นะคะ พูดคุยกับ FC นะคะ
ซื้อบ้านอยู่ที่แม่กลองอ่ะไหว้เลย
และมาไหว้องค์ปู่นะ
มีอยู่ละมาทูบน่ะ
ทูบอยู่ข้างใน
ยายละไม่มา
มันเป๊ะไปแล้วปะ
ไปเอามาให้เพื่อนหน่อยไป
เดี๋ยวไปเอามาให้ค่ะ
แอดมินนี่แอดมิน
เมื่อคืนนี่นอนไหนอ่ะ
ผมตีมาเลย
ฮะ
ตีแม่กลองมา
เหรอ
มาจากแม่กลองเลยนะทุกคน
มาเที่ยว
หนูจะไปเที่ยวไหว้
มาเที่ยวครับ
ไม่ซื้ออะไร
โอ้ยนึกว่าฝันดีก็เลยมานี่นะ
สวยเลยคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายายจำลองไปสมุทรสงครามจะจำยายได้ไหม
ได้
จะต้อนรับไหม
เป็น FC
เดี๋ยวไปกินอาหารที่แถวอัมพวาเนาะตลาดน้ำอัมพวา
ตลาดน้ำมาวาครับ
ยายไปเที่ยวบ่อย
มาแต่เช้าเลยเนาะ
อืม
นอนไหนเมื่อคืนนี้
รอห้าเนาะ
โอ้
รอสองเนาะ
เก่งแท้
รอสอง
ทำไมเก่งจังเนาะ
เขาจะไปถ่ายทำละครเนาะ
แต่งตัวมาจะสวยเลยนะครับโอ้โห
จะมา
แต่งตัวมา
พี่ติ๋วนี่ก็สวยนะ
นี่นะคะ YouTube ของเรานะคะ ก็เหลือไม่กี่ช่องนะคะที่อยู่หน้ากกอกนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC ประชานก็ออกมาต้อนรับ FC ด้วยนะทุกคน
อ่ะแม่กลองครับ
แม่กอง โอ้โห
ไกลมาก
แล้วขออนุญาตถ่ายเลยนะ
ครับครับไม่เป็นไร
ตลาดแล้วก็บางจะเก่งแล้วก็
ตอนนี้เก่งนะใช่
ซอย
รู้จักมาเลยไปอยู่จริง
อยู่จริงวันนั้นก็ร้องเพลงอยู่ฟังอยู่
แล้วค่อยก็รู้จักกำนันอินทรโชติด้วยนะ
เอ้ย
ลาสาวแม่กอง
รังสิมานี่เขาก็เข้าไปกินอันอาหารที่บ้านเพื่อนประจำไก่ย่าง
วันนี้ก็มาแต่เช้า
ไปหมดแหละรู้จริง
มาแต่เช้าเนาะ
ตอนหอยลอยบ้านลุง
รถคันแรกเลยนะคะ วันนี้ลานปู่เรา
เมื่อวานก็มาหลายคัน
แล้วก็มี FC อยู่แม่กลองเยอะแยะแล้วก็มีคนทำ YouTube อยู่ช่องหนึ่งอยู่ที่แม่กลอง เมื่อก่อนเขาก็มาอยู่นี่แต่เขา
นี่อยู่ไปอยู่ที่ใหม่หลายคนแล้วเนี่ย
ฮะ
จะไปบุกเบิกค่ะ
บุกเบิก
ก็เหลือส่วน
คือยูทูบเบอร์เขาก็ต้องตามไปนั่นแหละ พอองค์ปู่ไปก็ไปแต่ตาก็ต้องไปไปมาๆคือตาก็ต้องอยู่บ้าน
นี่มีร้านตั้งถุง
บ้านวังเยี่ยม
นี่นะคะ FC ตัวจริงนะคะ รู้ด้วยนะ
ดูดูดูรายการนี้
นั่นแหละก็ช่วยอุดหนุนเสื้อผ้าผ้าขาวม้าแบบ
นะคะรถของ FC นะคะก็มาเป็นคันแรกเลยนะคะวันนี้เช้าๆนะคะ แล้วก็ FC ก็จะไปไหว้องค์ปู่ของเรานะคะ
ดูยายด้วยมั้ย
ตอนเช้าเลย
เห็นมานั่งร้องเพลงอยู่นี่เรา
ขอพรได้นะ ขอพรปู่ได้นะ
ครับ
ขอพรปู่แล้วก็อธิษฐานได้ก่อน
นี่แหละ
ปู่จะไปตรงโน้นนะ แต่พอไปตรงโน้นแล้วไม่รู้จะปู่จะไปด้วยหรือกับเราหรือเปล่า
ไปก็สบายใจก็น่าไป
เนาะ
แต่ตาก็ใจหาย
บรรยากาศเช้าๆของเรานะคะ
ใจหายเลย
วันนี้อากาศดี
ก็สบายใจก็
ใช่ เป็นครึ้มๆก็มันไม่ร้อนไง
อากาศดีแต่ว่า
มันก็อากาศดี
เมื่อคืนนอน
นี่นะคะ แต่เช้าเลยนะคะวันนี้ โอเค ทุกคนก็ต้อนรับ FC เป็นอย่างดีนะคะเนาะทั้งตาแล้วก็ยายจำลองแล้วก็ยูทูบเบอร์ของเราเนาะก็เดี๋ยวให้ FC ไปไหว้องค์ปู่ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มาจาก